แอม <coughs> สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ อยู่ใน Roblox นั่นเองนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับปีใหม่นะฮะ ปีใหม่ปีนี้ สองพันยี่สิบหก นะ เป็นไงกันบ้างฮะ ปีใหม่แล้วนะ มีความสุขกันหรือเปล่านะ ต้นปีก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ เออ มีอะไรก็ คุยกันได้นะ มีปัญหาเรื่องซึมหรือว่าเรื่องความรักอะไรก็คุยกันได้นะ คุยกันได้นะเออ ก็ขอให้มันผ่านไปด้วยดีแล้วกันนะ ขอทุกคนแข็งแรงแล้วก็ก้าวข้ามมันไปนะฮะ เออ ส่วนใครที่กำลังโสดหรือว่ากำลังแบบว่าซึมๆอยู่ก็ ก็ ก็นั่นแหละฮะ ก็ผ่านไปดีๆแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> เออ นะฮะ ก็นั่นแหละ โอเค คลิปนี้มาทำอะไรฮะ คลิปนี้ไม่ได้ว่าบ่นเรื่องความรักแน่นอนนะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการ AFK ตกปลา ในฉบับแบบว่าที่โกงที่สุดในตอนนี้ก็เลยก็ว่าได้นะ แล้วก็ผมไม่เห็นใครเขาทำกันเลยนะ ผมก็เลยจะมาทำให้ดูแล้วกัน หรือเขาทำกันไปแล้วก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็มาทำอีก <laughs> โอเค ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเดือนธันวาเนี่ยนะ ปีที่แล้วเนี่ยวันคริสต์มาสใช่ไหมซึ่งเกม Fisch เนี่ยเขาได้ทำการ อ่า มีซานต้ามาแจกเบ็ดนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนอ่ะน่าจะเอาเบ็ดกีตาร์ฟ้าเป็นหลักเลยแหละนะ ซึ่งเบ็ดกีตาร์ฟ้าเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือ lure speed หนึ่งร้อย อ่า lucky สี่ร้อย control ศูนย์จุดสี่ resistance สี่สิบ หนัก infinity progress speed เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เป็นเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะดีนะ แล้วก็มีสถานะอีกสองสถานะที่เรียกได้ว่าคูณกันได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะ ไม่แย่ แล้วก็มี skill พิเศษในการตกปลาเร็วด้วยนะ โอเค ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งเบ็ดเนี่ยฮะ control มา ศูนย์จุดสี่ นะ ซึ่งถ้าเรา enchant อ่า Hercules ไปเนี่ยครับ ผมน่าจะอ่านถูกนะ หรืออ่านผิดก็ไม่รู้ขออภัยด้วยนะ น่าจะ Hercules นะฮะ Hercules จะช่วยอะไรฮะ มันจะช่วยเพิ่มน้ำหนัก สองหมื่นห้าพัน กิโล control ศูนย์จุดสอง และเพิ่ม progress speed สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ น้ำหนักเนี่ยไม่จำเป็นฮะ สิ่งที่จำเป็นก็คือ control ศูนย์จุดสอง เลย มันจะกลายเป็นว่า control เราเนี่ยเป็นการ ศูนย์จุดหก นั่นเองนะฮะ นั่นหมายความว่าไงฮะ หมายความว่าถ้าผมโยนเบ็ดไปโง่ๆอย่างนี้เลย ปลานะฮะ มันก็อยู่ในกรอบที่ใหญ่มากๆเลยแหละ แล้วคุณเห็นตรงนี้ไหม ช่องโล่งๆเนี่ยฮะ ช่องว่างๆตรงนี้นะฮะ ช่องว่างๆตรงนี้ฮะ ผมเพิ่งค้นพบว่าปลาที่กำลังดิ้นอย่างเงี้ยฮะ ปลามันไม่สามารถที่จะมาช่องว่างนี้ได้เลยแม้แต่ตัวเดียวนะฮะ ไม่ว่าปลาจะดิ้นเยอะแค่ไหนหรือว่าจะอะไรก็นั่นแหละฮะ ปลามันไม่สามารถจะเนี่ยมันจะติดตรงนี้มันจะติดกรอบนี้ฮะ มันจะค้างตรงนี้เลย ผมไม่เข้าใจว่าเกมบั๊กหรือว่า อ่า เป็นระบบที่เขารู้กันอยู่แล้วนะ แต่ผมไม่ยังไงก็ทำไง ผมก็เลยอยากลองนะว่า เออ เราสามารถ AFK เกมได้โดยที่ ไม่ต้องใช้มือมากดทีละอันทีละอันนะฮะ แบบไม่ต้องมากดคลิกรัวๆ คุณเข้าใจไหม เออ เนี่ย ผมก็กดเมาส์ทีเดียว ผมก็ปล่อยเมาส์นะครับ เห็นไหม จะเห็นว่าจอผมไม่ขยับเลยนะ ถ้าผมกดเมาส์จอมันขยับเองเนี่ย อ่า เห็นไหม เออ มันดีมากเว้ย มันดีมาก และแน่นอนฮะ การ AFK เราต้องมีโปรแกรมช่วยนะ ไม่ใช่สคริปต์ ไม่ใช่โปร เออ ก็คือโปรแกรมนี้เลยนะฮะ อ่า Tiny's Test เป็นไง ภาษาอังกฤษกู <laughs> Tiny Test อะไรกูวะเนี่ย โอเค ก็เป็นโปรแกรม macro นะ โปรแกรมนี้มันจะช่วยให้แบบว่าทำการ Copy การกระทำของเราทุกๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าในการคลิกซ้ายคลิกขวาการเดินหน้าเดินหลัง ดับเบิลยู เอ เอส ดี เลื่อนหน้าเลื่อนจอ เอ่อ เนี่ยทุกอย่างเลยฮะ เออ มันจะก๊อปเราทั้งหมดทุกอย่างเลยนะ ซึ่งสิ่งที่เราต้องการก็คือการโยนเบ็ดลงไปในน้ำแค่นี้เลย อย่างนี้นะฮะ วิธีการเนี่ยฮะ เมื่อเราโหลดมาแล้วเนี่ย มันจะให้เรากด Record กับ Playback นะฮะ ซึ่งปกติ Record จะเป็น เอฟ แปด Playback จะเป็น เอฟ สิบสอง นะ หรือว่าก็มีปุ่มประมาณนี้นะ ใครอยากตั้งอะไรเองก็ลองไปตั้งดูนะฮะ ส่วน loop เนี่ยก็จะเป็น loop หนึ่งนะ ผมแนะนำให้ทุกคนตั้งเยอะๆนะ ซึ่งผมว่าเก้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 าไปหมดเลยนะฮะ มันก็จะประมาณหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านนะฮะ พันล้านครั้ง เรียกได้ว่ากดกันตาชงตาแฉะเลยนะ ผมว่าประมาณ สี่ห้า วันก็ยังกดได้อยู่นะ ยังไปต่อได้อะไรอย่างนี้นะ โอเค วิธีการของเราเนี่ยฮะ เราก็แค่กด เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดนะ กด เอฟ แปด จากนั้นเราก็ตกปลาปกติให้มัน perfect ก็ได้ แล้วผมก็ปล่อยเมาส์ ไม่ต้องกดคลิกอะไรทั้งสิ้นนะ ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ เห็นไหมปลามันจะไม่วิ่งไปฝั่งโน้นนะฮะ อ่า แล้วก็ทิ้ง delay ไปสัก สองสาม วิ หนึ่ง สอง สาม กด เอฟ แปด อย่างนี้ฮะ เป็นการปิดการ record นั่นเอง จากนั้นกด playback ก็คือ เอฟ สิบสอง แล้วก็กด เอฟ สิบสอง นะทุกคน แล้วก็เอาเมาส์ไปไหนก็ได้นะ เออ ไม่ต้องใช้แล้ว กด เอฟ สอง เลยฮะ ปึ๊บ อ่า ซึ่งมันจะ perfect ไม่ perfect มันก็อยู่ที่ อ่า หลอดนะฮะ เพราะหลอดมันสูงใช่ไหม ตอนแรกผมปิด perfect ตอนนี้มันไม่ perfect ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่สำคัญ อ่า แล้วก็ปล่อยเกมทิ้งไว้อย่างนี้เลยฮะ ทิ้งไปเลยนะ ทิ้งไปเลย เกมมันก็จะเล่นวนลูป หนึ่งพันล้านครั้งนั่นแหละฮะ วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ นะฮะ อ่ะ รอ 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 อย่างนี้ฮะ เห็นไหม มันก็จะเล่นเองฮะ นี่ นี่ผมไม่ได้กดคลิกเลยนะ นี่พูดจริงไม่ได้กดคลิก ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเมาส์เลย เห็นไหม เมาส์ผมก็ขยับอยู่นะฮะ คือเมาส์ขยับคือมันเป็นโปรแกรมขยับนะ ผมไม่ได้ขยับเมาส์ <laughs> ต้องบอกงี้ก่อนนะ ก็ปล่อยเกมทิ้งไว้งี้นะฮะ เพราะว่าปลาไม่ ไม่มีโอกาสหลุด เราหาจุดฟาร์มดีๆ หาที่ฟาร์มเงินที่ฟาร์มอะไรดีๆ ก็ผมคิดว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะทุกคนนะ เออ น่าจะโอเคแล้วแหละนะ ก็คิดว่าน่าจะฟาร์มปลาได้ทุกตัวในเกมไปแหละนะ แบบเวลาแบบอีเวนต์มาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็อย่าไปตกปลาใช่ไหม ก็อันนี้น่าจะเหลือๆแล้วนะทุกคน แต่ข้อเสียของมันก็มีนะฮะ ข้อเสียของมันคือมันตกปลาค่อนข้างที่จะช้านะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปหาแบบเหยื่อเพิ่ม speed หรืออะไรก็มาช่วยให้มันตกเร็วขึ้นนะฮะ เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ซึ่งใครที่แบบว่าเห็นเบ็ดตัวเองที่แบบมี control เยอะๆอะไรเงี้ย ก็ลองไป enchant Hercules ดูนะ เผื่อแบบว่ามันจะทำให้เราตกปลาแบบไม่ต้องกดคลิกเลยนะครั้งเดียวอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นการ AFK ข้ามคืนที่ค่อนข้างจะโอเคนะทุกคนนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะ สั้นๆไม่ยาวมากนะ ก็ขอให้มีความสุขกับปีใหม่ ปีนี้นะ สองพันยี่สิบหก นะฮะ ก็วันเด็กแล้ว เดี๋ยวจะวันเด็กนะฮะ เดี๋ยวจะสงกรานต์ เดี๋ยวจะลอยกระทง เดี๋ยวจะนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ ปีนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะทุกคนนะ เออ ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับใครหลายๆคนนะ แล้วก็ใครที่เจอเรื่องที่แย่มาก็ขอให้มันผ่านไปนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โปรแกรมนี้ไว้ข้างล่างนะ สำหรับใครที่ใช้ไม่เป็นหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็ อ่า คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ตอบกลับทุกคอมเมนต์เลยนะ ไม่ต้องห่วง ผมตอบกลับแน่นอนนะ เพราะว่าไม่มีใครคอมเมนต์ช่องกูเลย <laughs> โอเค ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ ฝันดีครับผม